อ่าลองบันทึกดูก่อนนะ ฟอ่ะเมื่อกี้กด อันนั้นหรือเปล่า อืมอืมอืม ว้าว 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 ตกปลาไหม อืมตกปลาน่าสนใจ สวัสดีครับอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค วันนี้ เอ้ยไม่ไม่วิ่งอ่ะโอเควิ่งละ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีตกปลา นะฮะว่ามันใช้อะไรบ้างแล้วมันตกไงบ้าง นี่มาดอกแรกผมเจอปลาบอนนี่ไง คลิกขวาดูนะฮะในตรงนะพวกวงน้ำเนี่ย มันจะขึ้นรูปปลาแสดงว่าตรงนั้นนะมีโอกาสมีปลาอยู่ แต่ว่า <laughs> คลื่นลมแรงจัง โอเคผมเอาเบ็ดไว้ที่เลขสองนะฮะ กดเลขสองอย่าลืมเปลี่ยนภาษาก่อนนะฮะแล้วก็ กดแท็บขึ้นมา โอเค เบ็ดเบ็ดเบ็ดของผมเป็นแบบคราฟเอานะฮะแล้วก็ลอกแบบคราฟเอา ส่วนคราฟก็จะอยู่ตรงนี้นะตัวเบ็ดอยู่ตรงนี้นี่ฮะใช้ ไม้ยาวสองอันเชือกสองอันนะฮะ เพราะว่าเป็นเชือกอันนี้น่าดีสุดห้าเมตรด้วยนะแล้วก็ ลวดตะปูสองแล้วก็พวกมีดนะฮะ แล้วก็ลอกก็ใช้อันนี้ ไม้แผ่นสอง วินคุกนี่คืออะไรไม่รู้ใช้สองตะปูสี่นะฮะโอเค โอ้คาไม่ได้แบบนี้ละ อันนี้มา อืม ผมน่าจะลืม เอ็น ไม่เหลือโอเคขอไปเอา เอ็น กัน ปั๊บ ใช่ไหม นี่ว่า โอ้โห เหลือแค่ เอ็น อันเดียวอ่ะ โอ้ยนี่ไงนี่ เอ็น นี่เป็น เอ็น ที่มันเล็กนะฮะ เอ็น นี้ ดึงไปอย่างได้สบาย โอเค โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นมันเห็นตรงโน้น ถ้ามันไม่เราก็สุ่มๆมาก็ได้ โอเค เอาเอ็นออกมา แล้วเราก็ใส่เข้าไป ต่อด้วยลอก ต่อด้วยตะขอนะฮะ เหยื่อผมเอาเป็นเหยื่อปลาเล็กแล้วกัน นะฮะ โอเค เพราะกดเลขสองฮะ อืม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  อืมอืมอืม ขอขึ้นไปบนเรือสักหน่อย เพิ่มความเมาเรือเข้าไปอีก มันจะไม่พาผมคว่ำใช่ไหม ไม่เอาดีกว่าไม่ work นี่ไงนี่ไง นี่ไง เอาเลยคลิกซ้ายหนึ่งที ปั๊บ นี่กดคลิกแช่นะพอพอใจตรงไหนก็ปล่อยตรงนั้นเลย แล้วเราก็รอดูโฟม อ่า อ่าฮะ โดนชัวร์ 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 รอ รอนะครับ ผมปรับเป็นมุมนี้เดี๋ยว รอรอรอเราสังเกตดูโฟมไว้อืมใกล้ขนาดนี้ เอาดิลูกเอาดิ เอาดิใกล้ขนาดนี้ ใกล้ขนาดนี้ ใกล้ขนาดนู้น จะไม่กินจริงเหรอถามจริง เอาหน่อยดิ เอาหน่อยดิวะ คลิกซ้ายกระตุกนะฮะ น่าจะเป็นปลาเล็กนะผมว่า ปลาใหญ่มันต้องอยู่ไกลๆอ่ะ เหยื่อยังอยู่ ถ้าผมฟาดไปเนี่ย คลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับผมจะเอาเต็มหลอดเลย ไปไกลๆ รอ ต้องติดบ้างอะ ต้องติดบ้างแหละ <laughs> ต้องติดบ้างแหละ ต้องติดบ้างละ นี่มันจะไม่ติดจริงเหรอให้ตายเซ่เอ้ย นี่ฮะมาละมาละมาละ ผมบอกวิธีการดึงก็คือกดชิปไปด้วยแล้วก็ดึงจะเข้ามาแรงมาก แต่ต้องระวังแต่ทีนี้ปลาเล็ก มันน่าจะใหญ่มาก ค่อยๆเลื่อนเข้ามาก็ได้ฮะประมาณนี้ นะฮะ นี่ โอ้โห สามจุดสองโลฮะเก็บฮะตอนนี้ โอ้โห พลิกปลาโดยการกด control แล้วก็เลื่อนสกอร์เมาส์นะฮะ อีกสักดอกมาเป็นไง เบ็ดไม่ขาดไม่เลิกนะฮะตอนนี้ <laughs> พูดเล่น โอเคพร้อม คลิกซ้ายหนึ่งที อยากได้ปลาใหญ่อยากดึงปลาใหญ่ ดูโฟมดีๆฮะโฟมจมปุ๊บคลิกซ้ายเลย รับรอง แซ่บ นะฮะ <laughs> เฮ้ยจะเอาแล้วเหรออือหือเอาแล้วนะเอาแล้วนะ อือหือ อือหืออือหืออือหือ อือหืออือหือเอาหน่อยไหมอะเอาหน่อยไหม เอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหม เอาหน่อยไหม เอาหน่อยไหมน่าจะใหญ่เนี่ย น่าจะใหญ่นะน่าจะใหญ่ผมบอกเลย ตอนตอนดึงเข้ามาให้กดชิปด้วยนะ เรียบร้อยฮะห้าจุดหกโล โอเคจัดไป สบายแล้วฮะไม่ต้องไปตกปลาจริงละ <laughs> ขอเป็นเหยื่อเนื้อบ้าง ตกเป็นแล้วเริ่มเสียนเริ่มเสียน มันชอบเปลี่ยนภาษาเองโอเคพร้อมน้ำนิ่ง ปล่อยไกลๆรอฮะตอนนี้ สังเกตที่โฟมไว้ เฮ้ยจะเฮ้ยตกใจ <laughs> โฟมกระเด้งเฮ้ยเอาละเอาละ นี่น่าจะปลาเล็กอะดึงเข้ามาได้เลยเลือกสกอร์หาตัวแบบรวดเร็ว ปลาเหยื่อปะเนี่ย <laughs> อ๋อไม่ใช่ปลาเหยื่อ ไม่ไม่เอาขอโยนใหม่ขอโยนไกลๆ ปล่อยไกลๆหมาบเขาให้ อะไรหล่นเมื่อกี้ใบไม้อะ นานแท้เงียบแท้ เงียบแท้แล้ว เงียบแท้ซ้าย เฮ้ย ขอโยนใหม่ เมื่อกี้มันขึ้นตรงนั้นอะ ไปสิอันนี้รออะไรล่ะ เอาหน่อยสิ เฮ้ย นกขึ้นจากน้ำ เฮ้ยเอาละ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  อย่างชอบเลยแบบเนี้ย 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 อย่างชอบเลยปลาใหญ่อะ พยายามให้อันนี้มันลงลงเกือบสุดแล้วเราก็กดชิปแล้วก็ดึงเข้าหาตัวนะฮะ ตอนแรกผมตกไม่เป็นหลุดกระจุย ถ้า N N ดี อะเราจะแบบว่าได้เปรียบ ขอดูตัวใกล้ๆหน่อยสีเฮ้ย ผมว่ารอบนี้ชัวร์ โอ้โหแปดโลฮะจังหวะนี้ น่าเป็นปลาอีสกนะฮะจังหวะนี้ <laughs> ตกเป็นเริ่มสนุก ปลาอีสกชัวร์นี่ spotted โอเคถัดไปเดี๋ยวสุดท้าย ไปเลยลูก ฮ่า ยาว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 ๆครับ ยาวยาวๆครับ ยาวๆครับจังหวะนู้น จังหวะนี้สิ จังหวะนี้ อืม ความร้อนเอาเรื่อง <laughs> เออเศร้าจริง เดี๋ยวอุ้ยเอาละเฮ้ย เฮ้ยปลาตอดปลาตอด กดไม่ทันเอาดีลูกเอาดี เอาดี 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 เฮ้ยกี่นาทีรอนานละ จึ๊บนี่ฮะจังหวะนี้ ผมบอกเลยไม่พลาด จังหวะเนี้ย จังหวะเนี้ย ขอให้มันเลื่อนเมาส์ไปข้างหน้าให้มันลงแล้วเราก็กดชิปลากมันเข้ามานะฮะ บอกเลยว่าเทคนิคนี้ท่านได้จากใดมา อือหือหมูปลาเล็กสามกิโลฮะ อือหือ เอ้า อันนี้ปลาเหยื่อ โอ้โหนี่ปลาใหญ่ปลาใหญ่แปดโลแปดโล อันนี้ปลาประมาณห้าโลอะฮะ ปลาเล็กอะ เอาหน่อยลูกเอาหน่อย <laughs> กด เอฟ สอง กดผิดกดผิด sorry เบ็ดพร้อม หาเหยื่อดีหาหาที่หาที่ ไม่มีก็โยนมั่วไปเลย ไปดิ อือหือ จัดไป ได้ชัวร์ขอปลาใหญ่อะ ถ้าเหยื่อเป็นปลาเล็กมันน่าจะปลาใหญ่กินหรือปะไม่แน่ใจ ลองดูนะฮะ อุ๊ย ปลาใหญ่ชัวร์ไอ้เหี้ยผมชอบดึงชอบดึงโอ้โหยากเลย ยากเลยยากเลย ยากเลยบอกเลยว่ายากยากจัด ยากจัดแต่ผมเก่งอะนะ แต่ผมเก่งอะนะ ผมเก่งจัดบอกเลยผมว่าเก่งจัดบอกเลย ผมว่า ประมาณเก้าโลหรือวะโอ้ ไอ้เหี้ย ปลาบูทองปะเนี่ย เอ้ย ไอ้เหี้ยสิบโลฮะจังหวะเนี้ย ขออนุญาตถ่ายรูปเย็ดเค เอาจัด มีใครให้มากกว่านี้ไหมฮะ <laughs> สิบโลสิบโล แต่แต่ผมเคยเห็นเขาได้สิบสองโลนะ เฮ้ยเอาว่ะ ปลาเล็กมาทำเหยื่ออีกดิ นี่สิบโลฮะ โอ้โห ทูน่ายักษ์ จัดไปสิ ทูน่าอยากได้แบบ สักสิบห้าโลอ่ะ ใกล้แท้ เบ็ดใกล้พังเปล่าวะ ก็ไม่ใกล้นะก็ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ อะดึงดืดจะอะดึงดืดชะอะดึงดืดชะจึงจึงจึงชะจึงจึงชะจึงจึงจึง อืม อ่าเหรอ อ่ะมุมนี้บ้างมุมนี้บ้าง ขออนุญาตวางกระเป๋าหน่อยนะ อ่าฮะ หล่อเท่ วางกระเป๋าแล้วหล่อเท่ <laughs> เฮ้ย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 ไม่ทัน ดึงไม่ทันเมื่อกี้มัวแต่หล่อเท่ <laughs> มัวแต่หล่อเท่มัวแต่หล่อเท่อืม อืมอยู่ใกล้ๆนี่เองแต่เราจะเอาปลาใหญ่นะ เฮ้ย อยากดึงปลาใหญ่แล้วเว้ย พอตกเป็นแล้วเริ่มโปรเฮ้ยเอาโอ้โห โอ้โหโอ้โห เป็นไงล่ะ อยากได้สิบห้าโล <laughs> พอฮะแล้วตอนนี้ผมก็แบบสะใจละ โอเค ไปครับไว้เจอกันใหม่เดี๋ยวผมมาบอกวิธีการ คราฟเบ็ด นะฮะวิธีการเล่นเกม SCUM หรือใครอยากเล่นเดี๋ยวผม แนะนำเซิร์ฟให้มาเล่นด้วยกันนะครับผม โอเคนี่ก็เป็นบ้านผมเอง โอเคครับ ไว้เจอกันครับผม <laughs> ผมหลงทางกล้องโอเคบ๊ายบาย